เงินทองเป็นของหายากต้องลำบากกว่าจะได้เงินมา อดออมนั้นยากยิ่งกว่า เพราะเรามีภาระมากมาย การเงินมีรั่วมีไหล ถ้าเราไม่มีการดูแล ระบบบัญชีดีแน่ ช่วยดูแลโครงสร้างการเงิน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระราชดำรัสความตอนหนึ่งในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เรื่องบัญชีนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าสำคัญมากเพราะช่วยฝึกหัดความละเอียดถี่ถ้วน ความเป็นระเบียบเรียบร้อย เช่น เขียนผิดแล้วลบไม่ได้ ต้องขีดฆ่าแล้วเซ็นชื่อกำกับ ใจความตอนหนึ่งจากบทพระราชนิพนธ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การฝึกหัดเด็กนักเรียนในเรื่องสหกรณ์ทำให้เด็กได้ฝึกหัดทักษะหลายอย่างคือ หัดมาประชุมโต้เถียงกัน อันเป็นการฝึกหัดการอยู่ในสังคมประชาธิปไตย เมื่อประชุมก็ให้มีการจดบันทึกการประชุม เป็นการฝึกหัดเขียนหนังสือ ฝึกหัดขาย เมื่อขายก็ต้องรู้จักการทำบัญชี สารคดีพิเศษชุด พัฒนาการบัญชีเด็กและเยาวชน สร้างโรงเรียนต้นแบบ
กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนเป็นกิจกรรมที่ฝึกทักษะให้นักเรียนได้ทำงานร่วมกัน และปลูกฝังคุณธรรมในการดำรงชีวิต สร้างความรู้ในการทำธุรกิจแบบสหกรณ์เรียนรู้ระบบการทำบัญชี สร้างวินัยทางการเงิน และมีการออมเงิน โรงเรียนบ้านกุงศรีจังหวัดสกลนคร เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมโครงการเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์และเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน
การบริหารงานของสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนบ้านกุงศรีจะควบคุมโดยคณะกรรมการมีการแบ่งหน้าที่กันประธาน รองประธาน เลขาเหรัญญิก และก็กรรมการฝ่ายต่างๆ ก็จะมีฝ่ายร้านค้า ฝ่ายออมทรัพย์ ฝ่ายส่งเสริมการเกษตร ฝ่ายการศึกษาและสวัสดิการ การทำบัญชีมันไม่ใช่เรื่องยากใช้วิธีการสอนให้เขาปฏิบัติจริง โดยนำสิ่งที่เขาทำแต่ละวันนี่แหละพอตอนเย็นนะคะ เราก็จะรวบรวมใบเสร็จที่เขาขายในแต่ละวันมาเพื่อที่จะให้ลงบัญชีรับจ่ายมันจะมีช่องตามลำดับอยู่แล้ว ในส่วนที่เป็นรายรับช่องขายสินค้า ช่องขายผลผลิต ช่องฝากเงินออมทรัพย์นะคะ ช่องรับเงินค่าหุ้น รายจ่ายก็ ซื้อสินค้าซื้อผลผลิตแล้วแต่ว่าวันนั้นเราจะมีอะไรบ้าง
การจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนได้จัดให้มีกิจกรรมร้านค้า กิจกรรมการออมทรัพย์ กิจกรรมส่งเสริมผลิตทางการเกษตร โดยขายให้โครงการอาหารกลางวันผ่านสหกรณ์ด้วยระบบการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือการลงทุนของนักเรียนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์อาจมีรายได้จากการขายผลผลิตของตนเอง นอกจากนี้นำเงินฝากออมทรัพย์ไปลงทุนซื้อสินค้ามาขาย เพื่อบริการสมาชิก หรือนำเงินฝากไปให้สมาชิกกู้เพื่อการผลิต และสมาชิกนำสินค้าที่ผลิตได้มาจำหน่ายให้ร้านค้า เรียกว่ากิจกรรมสหกรณ์แบบครบวงจร
หนูรักสหกรณ์ค่ะ เพราะสหกรณ์ให้ความรู้ด้านบัญชี และทำให้หนูรักการออม ฝึกความมีวินัย ความซื่อสัตย์ และก็ความสามัคคีค่ะ
สหกรณ์นักเรียนจึงมีบทบาทสำคัญยิ่งในการสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่เพื่อวางรากฐานที่มั่นคงให้กับชุมชนและประเทศชาติ ทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจ และรักการทำบัญชีมากยิ่งขึ้น ทั้งยังปลูกฝังนิสัยการรักการออมอีกด้วย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
การทำบัญชีไม่ได้เป็นเรื่องยากทำบัญชีแล้วต้องนำมาวิเคราะห์ตนเองจะเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ทำบัญชีได้ใช้บัญชีเป็น แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีเศรษฐกิจแบบพอเพียง